โยนไปเลยใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะมาให้อาหารปลานะคะ วันนี้นะคะปลาเยอะมากนะ เพราะว่า วันนี้มาให้ประจำนะคะ ดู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 เขาแย่งกันดู ดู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  เอ้ยเขาจะแย่งกันนะคะ ทุกคนค่ะ ดูดู ดูดูแต่ถ้าเวลามาวันนี้แล้วก็มีความสุขนะคะเพราะว่าปลาเยอะมากเวลาให้เขาเนาะเขาจะ ก็คิดถึงตอนที่ลูกสาวยังเล็กๆเนาะ มาให้บ่อยๆมาทุกอาทิตย์ต้องพาเขามาทุกอาทิตย์เลยนะคะเขาบอกว่า อุ้ย วันไหนที่เขามาให้อาหารปลาเขาบอกว่ามีความสุขความสุขเนาะบอกงั้น โอ้ยหมดขนมปังหมดแล้วว่า เอาส่วนมากถ้าเอาขนมเป็ดแบบเป็นซีๆแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยทานนะคะแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยกินกันเนาะ แล้วก็ แต่ว่าลูกสาวเขา เขาจะชอบเนาะให้ขนมแบบนี้นะคะ ตอนนั้นนะไปวัดไอ้วัดอะไรนะวัดอะไรนะวัดป่าวัดเสือป่าเนาะ เขาจะเอาเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะคะถุงละ300เนาะเขาเอามาให้เขาก็บอก มีความสุขความสุขโอ้โหดูดูดูสิคะดูสิคะโอ้ตอนเช้าๆตอนเช้าๆเขาก็จะมากินเนาะ พอตอนสายๆเอาขนมนี้มาเขาจะไม่ค่อยกินเลยนะคะ โอ้ยดู ไปเอาขนมปังให้เลย
ไม่
เนี่ยไม่จ้างนะ
ไม่
เอาไม่พัน <laughs> เอาฉีกมาฉีกมา
เรื่องเรายังไม่พอใจอยู่
นะคะ ถ้าเราเทเราก็จะไม่ได้โยนไปไกลๆเนาะเราก็ต้อง โยนไปไกลๆนู้นถ้าตรงนี้เขาก็อยู่แค่ตรงนี้แหละเนาะ มากินกันเร็ว ขอให้ข้ามีอยู่มีกินดัง เหมือนที่ให้ปลานะคะมีอยู่กินตลอดไปนะคะวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะทุกคนค่ะ มีโชคมีชัยกันนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข เช่นปลานะคะ ให้อาหารปลาก็มีที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็ถ้าปล่อยปลาสวายก็ มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะคะ มีที่มาที่ไปของ เหมือนกันนะคะ ดูสิคะ เต็มเลยค่ะ มากันหลายคนเนาะ แล้วก็โยน ยายเล็กก็ถ้ามาให้อาหารปลายายเล็กก็ให้ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ก็ โยนไปทางไหนก็เขาเยอะมากเลยนะคะ แบบ มันเป็นอะไรที่สุขอย่างที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไป อ้าว ไปนะคะ อ้าวนะคะ เอานะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอามาใหม่นะคะ เดี๋ยวไปให้เอาขนมปังสัก2 อันก่อน นี่นะคะ โอ้ยถ้า ตอนที่ลูกสาวยังเล็กๆนะเราก็ให้แบบ เยอะมาก วันวันหนึ่งก็หมดเป็น300-400นะคะ สาธุนะคะ <laughs> ไม่ได้มานาน นี่นะคะ ชุดนี้ก็เอาแต่ขนมปังนะคะ ทุกคนค่ะ แบบถ้าให้เขาแล้ว ถ้าได้ให้เขาแล้วก็มีความสุขเนาะ ที่ได้ให้เขานะคะ ไม่ว่าให้อะไรเราก็มีความสุขเนาะ เดี๋ยว วันนี้ก็ ถ้าให้ เอาข้าวไปให้น้องหมาก็นั่งคุยกับน้องหมาก็มีความสุขเนาะ เอาอาหารมาให้ปลาก็มีความสุขกับปลานะคะ กินเยอะๆนะ นี่ อ้าวเย้ ต้องโยนไปไกลๆนะคะ ไม่งั้นเปียกตัวเองก็เปียกเนาะ ถ้าให้เขาตรงนี้นะคะ ดูสิคะก็เต็มไปหมดเลย ดูสิคะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ ถ้าให้เขาตรงนี้เขาก็จะแย่งกันตรงนี้เนาะ แล้วน้ำก็จายไปหมดเลยนะคะ โอ้ยดูสิดูสิดูสิ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโยนไปไกลๆนะคะ ที่วัดสองก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่วัดสี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีเรือมาเนาะเราก็จะได้ไปนั่งเรือไปนะคะ เราก็จะได้นั่งเรือไปวัดสอง วัดสองวัดสามวัดสี่ แล้วก็ไปวัดหัวคูเนาะ วัดหัวคูหลังจากนั้นก็ ไปต่อวัดศรีวลีน้อย แล้วก็ไปต่อวัดธรรมรามนะคะ วัดรัตนรามเนาะ แล้วก็ต่อไปก็วัดบางโฉลงนอก บางโฉลงนอก แล้วก็วัดหลวงพ่อโต วัดกลางนะคะ วัดบางพลีใหญ่กลางเนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ ยายเล็กเวลาว่างๆยายเล็กก็ชอบแบบเหมาเรือวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ลงเรือนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งยายเล็กก็จะไปพาเพื่อนๆไปลงเรือเนาะ ลงเรือไปเที่ยวไปวัดนู้นวัดนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกนะคะ ไปวัดเนาะ ไปกันนี่นะคะ โอเค โอเคเลยนะคะ หมดแล้ว บ๊ายบายก่อนเด้อ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะหมดวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาให้กันใหม่นะ เจ้าปลาบึกเจ้าสวายนะคะ อันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะ เดี๋ยวมาให้ใหม่นะคะ ดีมีแต่ความสุขค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเช่นปลานะคะ นี่นะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขหนึ่งเช่นปลานะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังกันจ้า ของก็เฮงเหมือนกันนะคะ วันนี้อุ้ยเดินได้เลยนะคะ โชคดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ